สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับดราก้อนคุซัน และก็เรื่องราวของกราฟที่ได้มีการถูกจับตัวไปเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันจนมันทำให้เรื่องราวหลังจากนี้น่าจะมีเหตุการณ์ที่ดราก้อนเนี่ยได้เจอคุซันแล้วกราฟจนมันทำให้เกิดข่าวใหญ่และก็เรื่องใหญ่ขึ้นมาหรือไม่เพราะว่าในตอนนี้ก็จะมีเรื่องราวที่กราฟถูกกลุ่มหนวดดำนั้นจับตัวไปซึ่งกลุ่มหนวดดำในตอนนั้นเนี่ยคุซันนั้นก็อยู่ที่นั่นและเขานั้นก็จะเป็นหนึ่งคนนะฮะที่เข้าร่วมศึกการต่อสู้แล้วก็เป็นคนจับกราฟด้วยเหมือนกัน และการที่กราฟนั้นถูกจับหลังจากนี้ก็จะมีโอกาสมากมายที่มันจะได้เกิดขึ้นซึ่งอย่างแรกนั่นคือหน่วยซ้อนและก็ทหารเรือเนี่ยนำกองทัพกลับมาเพื่อช่วยเหลือตัวกราฟโดยที่เหตุการณ์แบบนี้ก็จะไม่ใช่เรื่องราวที่มันแปลกประหลาดอะไรขนาดนั้นใช่ไหมฮะ ส่วนเรื่องราวที่สองนั่นคือหมวกฟางลูฟี่เนี่ยเขาน่าอาจจะไปช่วยกลุ่มของเขานั่นคือกราฟแต่ว่าด้วยความที่ว่าในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางเขานั้นก็กำลังเจอศึกหนักเพราะว่าต้องเจอทั้งคิซารุและแซเทิร์นแถมยังต้องรับหน้าที่ในการปกป้องดรเวกาพังแถมยังต้องหลบหนีไปที่เกาะเอลบาฟอีกต่างหากเพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ก็จะได้เห็นนะว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยในตอนนี้กำลังยุ่งมากเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสน้อยมากที่ลูฟี่เขานั้นจะได้ไปช่วยกราฟและก็ได้ทำการต่อสู้หลังจากนี้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นหนึ่งหนึ่งเรื่องราวที่มันน่าสนใจนั่นคือดราก้อนลูกชายของกราฟนั้นก็จะมีโอกาสมากเหมือนกันที่หลังจากนี้เขานั้นจะมีโอกาสไปช่วยกราฟเพราะว่าการปูเนื้อหาในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะทำให้มีโอกาสสูงมากที่หลังจากนี้ดราก้อนนั้นจะได้เคลื่อนไหวและการเคลื่อนไหวในครั้งนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการเข้าไปช่วยเหลือกราฟก็เป็นได้นะฮะเพราะว่าการที่ก่อนหน้านี้นั้นมีเรื่องราวของกราฟและหลังจากนั้นก็จะมีการย้อนอดีตเรื่องราวคุมะและที่สำคัญที่สุดนั่นคือการย้อนอดีตคุมะเนี่ยมันดันได้มีการเปิดเผยนะว่าดราก้อนเขานั้นเคยไปทหารเรือมาก่อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจนะว่าการที่ดราก้อนเนี่ยเขานั้นเป็นอดีตทหารเรือเรื่องราวพวกนี้ก็จะไปตรงกับเรื่องราวของคุซันที่เขานั้นก็เป็นอดีตพลเรือเอกเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเขานั้นก็ได้ออกมาซึ่งล่าสุดเนี่ยคุซันนั้นก็ได้มาอยู่กลุ่มหนวดดำซะงั้น เพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าการที่ล่าสุดอาจารย์โนดะเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับดราก้อนว่าเขานั้นเคยเป็นทหารเรือมาก่อนกับเหตุการณ์ที่กราฟได้เป็นทหารเรือเนี่ยเขานั้นคืออาจารย์ของคุซันซึ่งคุซันในตอนนี้นี่ก็จะเป็นอดีตทหารเรือเหมือนกันกับดราก้อน มันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันเชื่อมโยงกันนะว่าถ้าเกิดพวกเขาเจอกันเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นและการเจอกันในครั้งนั้นจะกลายเป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ดราก้อนเนี่ยบุกไปช่วยเหลือกราฟจริงก็จะหมายความว่าในตอนนั้นมันก็จะมีการต่อสู้ครั้งใหญ่เกิดขึ้นซึ่งการต่อสู้ในตอนนั้นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นศึกการต่อสู้ชิงตัวระหว่างดราก้อนและก็คุซันที่พวกเขาเนี่ยจะได้ต่อสู้กันเพื่อชิงตัวกราฟนะฮะ และการต่อสู้ในครั้งนั้นมันก็จะน่าสนใจนะว่าระหว่างดราก้อนกับคุซันที่เป็นอดีตพลเรือเอกเนี่ยใครกันที่จะมีฝีมือมากกว่าแล้วเก่งกว่าใช่ไหมฮะ เพราะว่าตัวละครของคุซันแล้วก็รู้กันนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีพลังในการต่อสู้ที่มันสูงมากอยู่แล้วแต่ว่าทางด้านของดราก้อนเรานั้นยังไม่รู้เลยนะว่าดราก้อนเนี่ยเขานั้นมีความสามารถและก็พลังที่มันสูงขนาดไหน แต่ว่าการที่เขานั้นเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติมันก็น่าจะเป็นการยืนยันเรื่องราวหนึ่งอย่างนะว่าดากอนเขานั้นน่าจะมีความสามารถและก็พลังในการต่อสู้ที่มันสูงมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุซันและก็ดากอนได้ทำการต่อสู้กันขึ้นมาจริงในตอนนั้นมันก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ครั้งใหญ่และข่าวใหญ่ที่มันน่าจะโด่งดังไปทั่วโลกหลังจากนั้นเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการต่อสู้แบบนั้นขึ้นมาจริงเนี่ยนอกจากศึกการต่อสู้ที่มันจะมีแพ้ชนะมันก็ยังมีเรื่องราวที่มันน่าสนใจนะว่าดากอนกับคุซันที่เป็นอดีตทหารเรือเหมือนกันเนี่ยบวกกับเรื่องราวที่ว่าพวกเขาทั้งคู่ไปเป็นทหารเรือเพื่อความยุติธรรมเหมือนกันเรื่องราวพวกนี้ก็เลยดูเหมือนว่าสองคนนี้น่าจะมีความเหมือนกันนะฮะจนมันน่าสนใจขึ้นมานะว่าถ้าเกิดดากอนเขานั้นเจอคุซันขึ้นมาจริงในตอนนั้นไม่ว่าการต่อสู้นั้นจะเป็นแบบไหนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสหรือไม่ที่ดากอนเขานั้นจะชวนคุซันนั้นเข้าคณะปฏิวัติเพราะว่าตัวละครคุซันเนี่ยดูจากนิสัยของเขานั้นก็น่าจะเหมาะกับคณะปฏิวัติมากกว่าที่เขานั้นจะไปอยู่กลุ่มเจ้าสารหนวดดำแน่นอน และถ้าเกิดว่าดากอนเขานั้นสามารถช่วยการมาได้และก็ในตอนนั้นได้คุซันมาเข้าร่วมกลุ่มเนี่ยมันก็จะทำให้กำลังรบของคณะปฏิวัติเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลและก็มีความแข็งแกร่งที่มันมากขึ้นอีกด้วยนะฮะ และนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจนะว่าเนื้อเรื่องในปัจจุบันการที่เปิดเผยเรื่องราวของดากอนมีการปูเรื่องราวของกราฟและก็คุซันออกมาเนี่ยมันจะมีโอกาสหรือไม่ที่หลังจากนี้ดากอนเขานั้นจะไปช่วยกราฟแล้วก็ได้เจอคุซันจนมันทำให้ในที่สุดดากอนอาจจะได้คุซันนั้นมาอยู่ในคณะปฏิวัติแล้วก็เป็นเรื่องราวข่าวใหญ่ที่อดีตพลเอกคุซันเนี่ยเขานั้นได้เข้าร่วมคณะปฏิวัติหลังจากนี้นั่นเองนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยกันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ